คือครูไม่ใหญ่นะมีความเห็นนะ กับประสบการณ์ที่ผ่านมา สมาธิ หรือมีอารมณ์เดียวจิตตั้งมั่นเป็นกุศล เป็นกลางๆมีความสุข จะต้องเริ่มต้นจากความสบายก่อน ก่อนนั่งก็สบายกำลังนั่งต้องสบาย หลังนั่งก็ต้องสบาย คือสบายตลอดเส้นทาง นี่เป็นหลักวิชาเลย ถ้าเราไปนั่งเครียดเราก็จะได้เครียด ถ้านั่งคิดเราก็จะได้คิด ได้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายามประพันธ์บทเพลง แนะนำการทำสมาธิผ่านบทเพลง อย่างเช่นนั่งเครียดไปทำไมอันนานๆเปิดทีเนี่ย
นั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายบอกให้นั่งเฉยๆเอ้ยบอกให้นั่งเฉยๆยังนั่งยังเคยแล้วเป็นไงเป็นไงเมื่อยก็ขยับง่วงก็ให้หลับฟุ้งก็ให้ลืมตา
ทำตัวสบายๆอย่าให้เคร่งเครียดจนเกินไป
ทำที่บอกมาอีกในไม่ช้าก็จะเพลิดเพลิ
นั่งสมาธิไม่ยากหรอกทำตามที่หลวงพ่อท่านบอกเอาไว้แค่นั้นเอง
น อย่าทำเลยเกินนั่งนอนยืนเดินอยู่ในศูนย์กลางกาย
อย่าไปลุ้นเร่งเพ่งจ้องทำสบายๆเดี๋ยวก็ได้เอง
เอิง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 
อยากจะแท้ก็ไม่แย่นะแม่เอ๋ย
นิ่งเฉยนิ่งเฉยแค่หยุดใจ
อยากจะแท้ก็ไม่แย่นะแม่เอ๋ย
นิ่งเฉยนิ่งเฉยแค่หยุดใจอย่างเดียวเอาไว้ก็จะได้
เห็นพระแก้วใสในตัวเราเอ๋ยนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบาย
บอกให้นั่งเฉยๆเอ้ยบอกให้นั่งเฉยๆ
ยังนั่งยังเคยแล้วเป็นไงเป็นไง
นี่สำคัญนะจ๊ะ อย่าไปนั่งเครียด คือเราต้องจับหลักให้ได้ว่า มรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัว พระรัตนตรัยมีอยู่ในตัว ดวงธรรมก็มีอยู่ในตัว ดวงปัญญาก็มีอยู่ในตัว ความสุขที่แท้จริงก็มีอยู่ในตัว ไม่ได้อยู่นอกตัว จำหลักการตรงนี้ให้ดีว่าทุกสิ่งมีอยู่ในตัว แต่เป็นของละเอียด เป็นของละเอียด เราจะเข้าถึงความสุขตรงนี้ได้ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ หรือเข้าถึงทุกสิ่งดังที่ได้กล่าวมาแล้วได้ ก็ต้องทำใจของเราเนี่ยให้มันละเอียดเท่ากับสิ่งที่ มีอยู่ในตัว ก็แค่นั้นเองนะจ๊ะ วิธีการทำใจให้ละเอียด ก็คือ ทำสบายๆทำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเฉยๆหลับตาเบาๆตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เปลือกตาเนี่ยแหละ ต้องหลับเบาๆต้องเบาจริงๆหลับเหมือนไม่ได้หลับอย่างนั้นแหละ แล้วก็ต้องผ่อนคลายทุกอย่าง ใจจะละเอียดเร็ว อีกทั้งไม่ต้องไปคิดอะไรเลย แต่ถ้าหากว่าเราไม่คิดอะไรเลยไม่ได้ก็ให้เลือกคิด คือ คิดถึงองค์พระดวงแก้วหรือเรียกคุณหลวงปู่อยู่กลางกาย คำว่าคิดนี้ คือคิดนิดหนึ่ง คิดเหมือนไม่ได้คิด คือนึกนิดเดียวแต่นั้น ถ้าจะคิดนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่คิดแรงๆแบบใช้กำลัง ถ้าจะคิด จึงใช้คำผ่อนลงมาหน่อยคือนึก เบาๆถึงภาพนั้น แทนภาพอื่นแทนภาพคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียนอะไรต่างๆเหล่านั้น นี่นะจ๊ะ และเราต้องมีสันติภาพภายในใจเราก่อน คือ เราจะต้องไม่ทะเลาะกับใคร คือบางทีเราหลับตา ไม่นั่นไม่น่าทำกับเราเลย ว่าทำไม ไม่ทำงี้มันไปทำงั้น คนนั้นไม่น่าว่าเรางั้นเลย พูดกันดีๆไม่ได้ถ้ามัวไปทะเลาะ อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีสันติภาพภายใน เห็นไหมจ๊ะและสันติสุขมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พอหลับตาก็ทะเลาะกันแล้ว ดูสิไม่ช้าบอกให้ไปหยิบตะหลิว ดันไปหยิบขวดน้ำปลามาไอ้สมมติในภายเรื่องภายในบ้าน เรื่องงุนหงิด พ่อบ้าน บอกให้ทำอย่างนี้เธอก็ทำอย่างโน้นอะไรอย่างนี้ บอกให้ฉันมี รักที่สุดคนเดียวเธอก็ไปมีสุดที่รักหลายคนก็ ไปทะเลาะกันอยู่เนี่ยไม่มีสันติภาพภายในใจ นี่ไง หรือแม้ตัวเราเองเราไม่น่างั้นเลยนะเราไม่น่าอย่างนี้เลย แปลว่าไม่มีสันติภาพ สมมติเราเป็น ห้องประชุม UN เนี่ยเวลาเราหลับตาแล้วเนี่ย เราต้องเป็นประธานสั่งการเลย ให้ทุกอย่างสงบหมด นิ่ง ไม่คิด อย่างเงี้ยไม่ทะเลาะกับใคร ก็ได้เมื่อสันติภาพภายในห้องประชุมเล็กๆนี่ เรายังไม่เกิดแล้วสันติสุขจะเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างนี้ก่อนนะจ๊ะนี่เรื่องสำคัญเลย แล้วก็ลืมทุกสิ่งเลยเนี่ยแล้วนิ่งๆแล้วคิดว่าทุกคนตายหมดยกเว้นเรา <laughs> จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร บอกน้ำตายหมดเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วจะไปนั่งคิดเรื่องปัญหาแหมนี่จะไปหาเงินที่ไหนไม่ใช่หนี้เขาเลย จะหนีมาทวงเธอเลย นี่นะจ๊ะ เจ้านั่นเจ้านี่ก็ห้ามคิด ลูกนั่นลูกนี่ก็ห้ามคิดแม้แต่ลูกไหนๆ ก็เฉยๆนิ่งๆสบายๆ นี่แหละจ้า ทำอย่างนี้สิ แล้วมันจะได้เข้าไปถึงง่ายๆมันก็ช้าเดี๋ยวตายฟรีนะ เนี่ยทำอย่างเงี้ยสบายๆเดี๋ยวเราจะเจอความสุขเอง ความสุขไม่ต้องไปหาที่ไหนแค่นี้ทำเบาๆเนี่ย แล้วจะเจอ นะจ๊ะ